สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yo Bitcoins Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน BESTCHANGE นะครับ BESTCHANGE ก็ชื่อตรงๆนะ การแลกเปลี่ยนที่ดีที่สุดนะครับ คือการใช้งานเนี่ย สมมุติว่าผมจะแลก digital currency นะครับ สมมติว่าผมต้องการแลก Payee อ่านว่าอะไรเนี่ย Payee หรือ Payeer อะไรสักอย่างนะครับ Payeer
Payeer.
Payeer สมมุติว่าต้องการแลก Payeer USD นะครับให้เพื่อนๆเลือกมาที่ตรงนี้ก่อนนะ Exchanger นะครับ พอเราเลือก Exchanger เสร็จเนี่ย ก็ให้เราเลือกว่าเราจะแปลงอะไรเป็นอะไรนะครับ แล้วเขาจะเลือกอัตราดีที่สุดให้เราครับ สมมุติว่าผมเลือกจาก Payeer USD นะครับ ไปเป็น Perfect Money นะครับ USD นะพอเลือกเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะบอกว่าแลกเปลี่ยนระหว่าง Payeer USD เป็น Perfect Money นะครับ มันก็แนะนำนะว่าไหนอัตราแลกเปลี่ยนดีที่สุดนะครับ มันก็ยกเว็บมาให้นะครับ Changer for you นะ อัตราแลกเปลี่ยนดีที่สุด คือเราให้เข้าไปครับ 1.01 ตึ๊ดๆๆเนี่ย เราจะได้มา 1 ดอลนะ แล้วก็มีสำรองอยู่ตั้งเป็นหมื่นดอลลาร์นะครับเอามาดูอันอื่นบ้างนะ ผมเคยใช้ตัว Go เนี่ยนะครับ XML Go เนี่ย สังเกตว่ามันต้องให้ตั้ง 1.02 นะ Payee นะครับ เราถึงจะได้เป็น Perfect Money มาแค่ 1 ดอลลาร์นะครับ นั่นหมายความว่าอันที่อยู่ที่บนที่สุดเนี่ย มันก็จะอัตราดีที่สุดนั่นเองนะ คือ BESTCHANGE มันจะหาให้เรานะครับ เอาวิธีแลกเปลี่ยนเพื่อนๆก็กดไปที่ Changer for you เลยครับ ปั๊บ อันนี้เราจะสมัครหรือไม่สมัครก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมสมัครไว้แล้วนะ เดี๋ยวผมลองล็อกอินดูนะครับ ล็อกอินมาเสร็จนะครับ มันก็จะให้เราเลือกนะครับ ว่าเราต้องการเปลี่ยนอะไรไปเป็นอะไรนะ อันนี้ผมจะเปลี่ยน Payeer นะครับ ไปเป็น Perfect Money USD นะฮะ เอาใหม่ครับ ก็อันนี้ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการก่อนนะ ก็สมมุติว่าเราต้องการสัก200 205 นะครับ ก็ตรงนี้มันก็จะคำนวณให้เราเลยนะ ว่าเราต้องเสียเงินไป 207 นะ คือเราเสียค่าธรรมเนียมประมาณ 2 ดอลลาร์กว่าๆนะครับ ก็กด get start ไปครับ มันก็จะบอกว่าเราต้องจ่าย 207.48 นะครับ ที่ Payeer นะ แล้วก็มีเราจะได้ Perfect Money 205 ดอลลาร์ครับ ตรงนี้เขาให้ใส่ว่าเราต้องการจ่ายเพื่ออะไรนะ ก็ to own account นะครับนะ ย้ายบัญชีเท่านั้นเอง ก็กด continue เลยครับ ก็ตรงนี้ต้องใส่บัญชี Perfect Money ก่อนนะครับ ก็บัญชี Perfect Money นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเอาจากตรงนี้มานะครับ ตรงนี้คือหมายเลขบัญชี Perfect Money เราที่เป็นหน่วย USD นะ Copy มาเลยครับ ก็มาวางตรงนี้นะครับ ก็เช็คดีๆนะ ดูทีก่อนได้ครับ U195 ลงท้ายด้วย 215 U195 ลงท้ายด้วย 215 โอเคนะครับ ไปครับ อันนี้มันก็จะมาหน้าจ่ายเงินนะ เราก็จ่ายไปนะครับ ก็ไอ้ Payeer มันก็จะคิดค่าธรรมเนียมเราอีกนะครับ เหมือนมันโดน2ต่อนะครับนะ207ก็โดนเป็น209นะครับ ก็กด confirm ไปครับ อันนี้ก็ใส่รหัส3ตัวไปครับ ก็อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปดูที่ Perfect Money นะ ว่าเงินมันเข้าหรือยังนะครับ ก็เข้าเรียบร้อยนะ205นะครับ ผมมีอยู่แล้ว1นะ ก็วิธีการแลกเปลี่ยนง่ายๆนะครับนะ คือที่ผมใช้อยู่อ่ะผมก็จะใช้ไอ้ Changer for you เนี่ยนะครับ ในการแลกเปลี่ยนนะครับ วิธีการย้ายเงินจาก Payeer นะครับ ไปเป็น Perfect Money นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีบัญชีนะครับ ผมใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับนะเผื่อใครสนใจสมัคร Payeer Perfect Money นะครับ หรือใช้แล้วใช้บริการ BESTCHANGE นะครับ เป็นตัวแลกเปลี่ยนนะ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ